สวัสดีค่ะ วันนี้ศิลปา travel จะพาไปเดินเล่นที่โอซาก้าค่ะ ซึ่งเป็นโอซาก้าครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่ามาญี่ปุ่นกี่ครั้งเราก็ยังไม่เบื่อสักทีค่ะ ก็คราวนี้ก็เลยจะไปเที่ยวที่อื่นบ้างแต่เราก็ไม่มี plan เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใช้วิธีเปิด Google Map แล้วก็ search เอาเป็นวันๆไปค่ะสำหรับใครที่มาโอซาก้าหลายครั้งแล้ว หรือใครที่คิดว่าอยากจะไปเที่ยวที่อื่นบ้างนอกเหนือจากโดโทงบุริป้ายกูริโกะชินไซบาชิ ก็ตามมากันเลยนะคะ หนึ่งในของขึ้นชื่อของโอซาก้าก็คงจะหนีไม่พ้นทาโกยากิค่ะ เราไปกันที่ร้านทาโกโนะเทสึซึโนดะ เป็นร้านทาโกยากิแบบทำเองค่ะ เราสั่งไปเป็นชุดนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องตามอัธยาศัยเลยค่ะ แต่ด้วยความไม่ชำนาญของเรานะคะ น้องก็เกรียมไปซะก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมาช่วยทำให้ค่ะ ไปต่อกันที่ฮารุคะสามร้อยค่ะ จะพาขึ้นไปที่จุดชมวิวสูง สามร้อย เมตรนะคะ ตั้งอยู่บนอาคารอาเบโนะฮารุคะ ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโอซาก้าแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ แต่ถ้านับในเรื่องจุดชมวิวนะคะ ก็ยังเป็นรองโตเกียวสกายทรีค่ะ ในส่วนของจุดชมวิวนะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ค่ะ มีโซน outdoor ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าลมแรงมากจนหมวกเราแทบปลิวเลยค่ะ ส่วนราคาตั๋วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราคาคนละ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะคะสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนของเด็กก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เยนตามอายุค่ะ
It's the name of uh,
ต่อไปเป็นย่านชินเซไกค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นตากับหอคอย tsutenkaku นะคะ เป็นหนึ่งในย่านที่เราชอบมากในโอซาก้านะคะ เพราะว่า reflect ถึงความโอซาก้าโอซาก้าได้ชัดเจนมาก มีความสีสันสดใส ร้านรวงนี่ก็คือตกแต่งกันสวยงาม แล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ และย่านนี้ก็ยังมีร้านขายโคชิคัตสึซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของโอซาก้านะคะ มีให้เลือกหลายร้านเลยค่ะ และในทริปนี้เราก็ได้มีโอกาสนัดเจอเพื่อนที่เมืองซาไกค่ะ เพื่อนพาเราไปทานโอมากาเสะนะคะ แต่ไม่ใช่โอมากาเสะซูชิแบบที่คนไทยคุ้นเคยค่ะ เป็นแบบ fine dining นะคะ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
Oh my god.
I think we shouldn't eat it.
It's still beautiful, huh? <laughs> We shouldn't eat it.
こうじゃないんだ。こう。その一番外側と内側。
ใช่
もう、もう彼女とはいえ。
รอบนี้เรามาพักกันที่ย่านจูโซะค่ะ อยู่ห่างจากสถานีอุเมดะมาทางเหนือสองสถานีนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำเลยวิวสวยแล้วก็ชิลมาก เอาจริงๆแค่เดินเล่นแถวนี้นี่ก็ฟินนะคะ ขออนุญาต insert อีกสองสถานที่ที่เราไปคนละรอบมานะคะ ที่แรกคือศาลเจ้าโอซาก้าเทนมันกุค่ะ เราก็เข้าไปขอพรเดินเล่นกันนะคะ ช่วงที่ไปก็มีเด็กนักเรียนม.ปลายมาทัศนศึกษาด้วยค่ะ
Oh, they can draw the, the pictures by themselves.
で、味とかも自分好みに作れて、
Oh, they can adjust the tape.
具材。
They're making wishes.
ส่วนนี้คือพิพิธภัณฑ์กระสาบค่ะ เปิดให้ชมฟรีนะคะ ในส่วนของโรงงานผลิตต้องจองล่วงหน้าแล้วก็รับจำนวนจำกัดต่อวันค่ะ เราเลยได้ชมแค่ส่วนของอาคารจัดแสดงนะคะ ซึ่งห้ามถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของทริปนะคะ อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าเวลาเช็คเอาท์ของห้องพักในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเช้า โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ แต่ว่า flight เดินทางกลับของเราเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืน แล้วก็เลยต้องหาที่ที่สามารถนั่งพักเก็บกระเป๋าชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มี plan ไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้ว เราก็เลยได้ข้อสรุปมาดังนี้ มันคือ Love Hotel ค่ะ ก็คล้ายๆกับโรงแรมม่านรูดบ้านเรานะคะ เท่าที่เดินผ่านที่โอซาก้าก็เห็นหลายที่เลยค่ะ ตามซอกซอย ที่เลือกที่นี่เพราะเขามีบริการแบบชั่วคราวค่ะ เลือกจำนวนชั่วโมงได้ แล้วก็ราคาไม่แรงเกินไป เข้าไปแล้วก็กดเลือกห้องที่เราอยากได้นะคะ มีรูปโชว์อยู่ตรงนี้ค่ะ สภาพข้างในก็เหมือนกับโรงแรมทั่วไปเลยนะคะ มีอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ มีเตียงนอน แต่ที่ไม่เหมือนก็คงจะเป็นตรงนี้ค่ะ มีเมนูให้เลือกซื้ออุปกรณ์ทั้งทำความสะอาดพื้นฐานไปจนถึง advance นะคะ มีชุดคอสเพลย์ มีของเล่น ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ
Not bad. You keep taking a photo of that?
ส่วนอันนี้ก็คือวิดีโอเพื่อเพิ่มอรรถรสค่ะ
Ooh, What's this? อายะอืม เซ็กซี่นะเนี่ย
Sounds exciting.
อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ concern เรื่อง privacy มากๆ ถ้าร้านอาหารไหนเป็นที่นั่งที่หันหน้าเข้าหากันก็จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นฉากกั้นนะคะที่ดึงออกมาได้แล้วก็พับเก็บได้ค่ะ